เสริมแต่เราไปตาม
ไอ้หมาอันนี้แหละที่มันเป็น
เออ ตรงไหนที่เขามีขายตรงไหนที่เขาจอดได้เราก็ไปตรงไหนที่เขาบอกว่าเปิดสวนให้ดู
อืม อู้ยัง
ได้
จ้ะ ตรงนี้เบนชี่
เบนชี่
อ่าฮะรับแขกตลอด
อันนี้มันพันธุ์อะไรอะคะพี่
อาเซียน
อ๋อ เบนชี่ เบนชี่ มาสนเลย
บ่สนเลย บ่เว้านำ
เพื่อนดู
เบนชี่เบนชี่เบนชี่
โอ้ใหญ่แรง
เบนชี่
เขาเล่นสนุกสนานกัน
เบนชี่
ใช่ค่ะเด็กๆเด็กๆเดี๋ยวเท่านี้ก็โอเคแล้ว
โอเคแล้ว
อาครับใหญ่ๆ
ผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ตรงนู้นเมียลูกสามีอะไรก็บ้างก็มานั่งเฝ้ากันจบ
เออเออ
อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ส่วนมากก็จะมานั่งกลุ่มกันนั่นแหละ
อืม ครับ
เออบางทีผู้ใหญ่ก็อยากว่ายด้วย
เบนชี่
เขาก็เล่นกันแบบสนุก
บางทีอากาศร้อนๆมาลงเล่น
อืม เบนจี้
เบน
สระว่ายน้ำมันก็เย็นๆเนาะ
เย็น
อืม
นะ
ไอ้นี่ก็ค่อยขึ้นไป
ถ้าฝนไม่ตก เออถ้าฝนตกเราก็ไปห้องประชุมห้องอาหาร
เบนจี้ เบนซี่หรือเบนจี้
สนุกสนานได้ หรือว่าถ้าถ้าอยากนั่งอยู่ศาลากลางน้ำก็ได้นั่งฟังได้
จ้ะ อีกรอบกัด
ไม่ยิงจังเลยไม่ให้พี่เขาจับเนาะ
กัดข้อยบาดนี้สิ